สวัสดี สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Roblox อีกแล้วเหมือนเดิมครับ แต่ไม่เหมือนเดิมครับ ก็คือผมมาอยู่ใน map บิวบแล้วผมเยอะแล้ว คือวันนี้ผมจะมีนะมาแนะนำสิ่งนี้ครับ ก็คือ นี่ครับ ออกไป ก็เจ้านี่แหละเดี๋ยวผมจะชนะเกมนี้ด้วยการใช้เจ้านี่ครับ คือเพื่อนผมสอนมาเพื่อนผมสอนทำบั๊กก็เลย คือที่จริงแล้วผมอยากได้อันนี้เนี่ยมัน4,000แล้วจะเก็บเงินถึง4,000สัญญาแน่นอน รอบหน้า จะมีบางคลิปที่ผมจะต้องทำให้ได้ ก็เลยประมาณนั้นผมคิดว่ามันอาจจะน่าเบื่อ แต่คือผมตัดไม่ได้ ช่างเถอะผมว่าอยากให้ผมตัดอยู่ไหมผมว่าผมตัดก็ได้ครับทำไมมันตัดไม่ติดเนี่ย ช่างเถอะโอ้ยถ้าไม่ว่าพี่มันเกินแมปอะอะไรประมาณเนี้ยมันไม่ใช่นะครับ คือที่กินละเจนนี่มันก็สามารถหมดได้นะ เขาไม่ได้มีเอาไว้สำหรับโกงเกมหรอกนะ แต่มันช้ามากๆขนาดเนี้ยมันไม่ได้มีเอาไว้โกงเกมหรอกนะไปด่านต่อไปตกแบบก็ไปทางนี้ผมจะลองขึ้นบนผีเสื้อดูช่างเถอะมาผมว่าพอแค่นี้ก่อนผมขี้เกียจไปใช้ฉากมาตอนนี้จะจริงแล้วเดี๋ยวผมจะใช้เรือเป็นกากที่สุดของผม นี่ ขี้เกียจรอ คือที่คิดว่าผมมีเพื่อนอยู่นะ แต่คือเขาเล่น Roblox บ่อยนั่นแหละ แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปเล่นเกมอื่น เพื่อนผมชอบเล่น Call of Duty อะที่จริงแล้วผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมไปเล่นดู เพื่อนผมชอบ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมก็ต้องชอบ แล้วผมก็ใกล้จะตายแล้ว แต่ไม่เป็นไร เพราะผมยังอยู่ได้ แต่ขออย่าให้มันพลิกแล้วกัน ถ้ามันพลิกนี่ผมตาย แต่นี่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่กด W ทำให้ผมไม่โดน ขโมยเรือดีไหมเนี่ย ถ้าขโมยได้นี่ขโมยไปแล้วนะ ดูข้างเรือเขาดีกว่า มา แบบนี้ดูคุ้นๆนะ หรือว่านั่นไง ไม่เป็นไร คือบล็อกน้ำเนี่ยมันจะกันสึนามิได้ มันก็เลยไม่เป็นไรมาก เนี่ยไม่เป็นไรเลย ผมเกลียดด่านนี้ นี่ ผมเกลียดด่านนี้เพราะว่ามันจะเด้งและทำให้เรือผมพลิก ฮัลโหล ก็ถือว่าได้เป็นไกลอยู่นะ ว่าผมเกลียดด่านนี้ เดี๋ยวผมก็จะโดนรถไฟทับตาย เนี่ย ขอให้รถไฟมันไปก่อนก็ยังดี โชคดีนะเนี่ยที่เขาส่งแล้วได้รถไฟสั้น มันมีโอกาสยากมากเลยนะที่จะได้รถไฟสั้น แต่ผมโชคดีได้รถไฟสั้น เดี๋ยวถ้าผมตายรอบนี้เมื่อไหร่ผมจะจบคลิป เพราะว่าผมนานไปแล้ว 6 นาทีครับ ผมคิดว่าผมจะจบคลิปไว้แค่นี้ครับ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย แค่นี้ครับ